สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านตอนนี้คุณสมภพกลับมารายงานตัวเหมือนเดิม ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ห้าง Mark โฟร์ Plaza นะครับ จังหวัดแพร่นั่นเอง ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งที่เคาน์เตอร์กระเป๋าสตรีที่เรานะครับจะทำการ Facebook Live สำหรับกิจกรรมที่เคาน์เตอร์นี้ให้กับคุณลูกค้าและก็ผู้ชมทั่วประเทศไทยได้รู้จักกับกิจกรรมดีๆแบบนี้อ่ะแน่นอนส่วนเคาน์เตอร์กระเป๋าสตรีจะต้องมีผู้ขายน่ารักน่ารักที่ยืนข้างผมแบบนี้อ่ะขออนุญาตให้นะครับ พี ซี คนสวยผมแนะนำตัวให้กับผู้ชมได้รู้จักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ เฉลยพันปุยนะคะ ประจำอยู่ที่ห้างมาร์คโฟจังหวัดแพร่ค่ะ
ครับชื่อเล่นชื่อ
ชื่อน้องค่ะ
อ่านะครับคุณน้องนั่นเองถ้าเกิดอยากมาพบคุณน้องแบบนี้นะครับก็มาที่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อยู่ชั้นไหนแล้วเปิดทำการกันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อเคาน์เตอร์ Marwell นะคะ จะเปิดอยู่ชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็เปิดให้บริการช่วงเช้าในเวลา เก้าโมงนะคะ แล้วก็ปิดในเวลาทำการ สองทุ่มครึ่งค่ะ
อ่านะครับเก้าโมงถึงสองทุ่มครึ่งนะครับมาพบกับ พี ซี คนสวยก็คือน้องๆนั่นเองนะครับก็คือถามว่าพบคุณน้องได้ที่นี่ทีนี้กระเป๋าสตรีคำว่านิยามของกระเป๋าสตรีแน่นอนละมันคงไม่ใช่กระเป๋าสตรีแบรนด์เดียวแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเคาน์เตอร์นี้ล่ะมันมีกี่แบรนด์อยากให้นะครับอ่ะพี่น้องได้แนะนำมาเรียกพี่น้องแหมทำให้ดูสาวขึ้นอีกอ่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของสตรีนะคะ จะมีกระเป๋า Marwell นะคะแล้ว
อ่ะมีแบรนด์ Marwell หนึ่งแบรนด์แล้ว
ค่ะแบรนด์ Marwell แล้วก็คาเรน
แล้วก็ คาเรนเป็นแบรนด์ที่สอง
ค่ะ แล้วก็เฟนารี่พร้อมกับบีไซยูค่ะ
นั่นหมายความว่าเห็นเคาน์เตอร์เล็กๆอย่างนี้นะครับผู้ชมเราจะมีแบรนด์ให้ถึงสี่แบรนด์ Marwell เฟนารี่
ค่ะ
คาเรนแล้วก็
บีไซยูค่ะ
บีไซยูที่เคาน์เตอร์ชั้นหนึ่งนะครับแล้วเราจะมาเนี่ยนะครับมาที่เคาน์เตอร์นี้เนี่ยเราจะพบว่าสินค้าอะไรบ้างอ้าวเดี๋ยวให้พี่น้องนะครับเรียกพี่น้องถ้าเรียกน้องๆเนี่ยมันจะลำบากมากเลยเอาเป็นว่าพี่น้องพาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูก่อนว่าสินค้าแบรนด์
ค่ะ
Marwell มีสินค้ากลุ่มไหนบ้างอ่ะพาชมเลย
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีเป็นคอลเลกชันนี้นะคะ ที่มาใหม่ค่ะ
นี่คอลเลคชันใหม่ล่าสุด New Arrival เลยอ่ะ
ค่ะ เอ่อ
มี
จะมีเป็นผ้าผสมหนังนะคะ
รุ่นผ้าผสมหนังราคาประมาณเท่าไหร่พี่น้อง
ค่ะ เอ่อ ราคา สี่พันห้าร้อยห้าสิบ
อ่ะ
นะคะ
สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทแล้วถ้า สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ลดสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ดีคะคร่าวๆคร่าวๆ
ก็จะอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ค่ะ
สองพัน ต้นๆคุณลูกค้าเป็นเจ้าของได้แล้วแล้วตัวนี้สามารถที่จะมีกระเป๋าธนบัตรที่เป็นเฉดสีใกล้ๆเคียงกันหรือ match กันเนี่ยไปใส่เป็นกระเป๋าสตรีได้ด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าโอเคนะครับมีทั้งตัวที่เป็นรุ่นไหนที่ขายดีของพี่น้องตอนนี้เอาตัวขายดีในกลุ่มโต๊ะหน้าที่ตอนนี้ขายดีอ่ะยกตัวอย่าง
ค่ะ เอ่อ ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ คอลเลกชันนี้จะเป็น
อ่ะอ่ะเปิดให้ดูหน่อยขายดีเพราะอะไร
two-tone ค่ะ
อ๋อย่า
ค่ะก็
ทูโทนเราสังเกตยังไงเราถึงจะรู้ว่าข้างในสีอะไร
เอ่อข้างในนี้
โอ้ยตายตายกระเป๋าบินได้
<laughs> ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะให้ความสนใจนะคะ เพราะว่าใส่บัตรได้เยอะค่ะ
อ่า
นะคะ
ใส่บัตรได้เยอะอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีที่คลิปข้างในคือสีทองทีนี้ผมบอกใบ้คุณลูกค้านิดหนึ่งอยากรู้ว่าด้านในสีอะไรให้ไปดูที่สีซิป
เอ่อ ค่ะ ค่ะ
ให้ดูที่สีซิปปิดฮะปิดปิด
ค่ะ
พอสีซิปเนี่ยเห็นไหมครับม่วงแต่ว่าซิปข้างในเป็นสี ออกแบบอ่า
พิงค์
gold pink แบบนี้นะ
ค่ะ
แล้วพอเปิดเข้ามาปุ๊บเห็นไหมฮะ สีตัวซับในกลายเป็นสีสีเดียวกับตัวซิปคือ
ค่ะ
gold pink นั่นเอง นี่แหละ
ค่ะ
นี่คือ trick ของรุ่นนี้ที่เป็น best seller ของเคาน์เตอร์นี้แหละนะนะครับ ใช้ได้กันแบบสวยๆเลยอ่ะต่อไปในส่วนของตรงนี้แนะนำตัวไหนได้อีก แนะนำตัวไหนได้อีกอ่ะกระเป๋าเอาเด็ดๆเลยเอาเด็ดๆมาเวลเด็ดๆไปแล้วคอลเลคชันใหม่ไปแล้วเอาเอาแบรนด์ต่อไปดีกว่าเอาแบรนด์ต่อ็ไปเอาแบรนด์ต่อมาแบรนด์ต่อมาเป็นแบรนด์
ค่ะคอลเลคชันใหม่ ก ของคาเรนค่ะ
อ้าวคาเรนครับผู้ชมตามมานะ เห็นเคาน์เตอร์เล็กๆอย่างนี้นะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะมีทั้งหมดสามสีค่ะ
ตัวนี้คือใหม่ล่าสุดเพิ่งมาถึงเลย
ค่ะ
ราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาก็ไม่แพงค่ะก็
เท่าไหร่ครับ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะ
สองหนึ่งเก้าห้าลดแล้วเหลือพันต้นๆ
ค่ะ เอ่อหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทนี่ พี ซี ทำแม่นต้องแบบนี้ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกได้เลยว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบนี้
ค่ะ
ลองเข้ามาหาเขาทีครับนะครับพี่น้องใจดีแบบนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ราคาพันต้นๆ แต่ได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้กับแบรนด์คาเรนอ่ะต่อไปแบรนด์ต่อไป
ค่ะ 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 แล้วก็จะเป็นเฟนารี่นะคะ
เฟนารี่อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นมุมที่ขายดีค่ะ
ทำไมถึงขายดี
เออเป็นผ้าร่มกันน้ำกันฝนและอีกอย่างหนึ่งลูกค้าชอบที่ว่าใส่ของได้เยอะนะคะตัวนี้ เป็นเป้ค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นเป้แนะนำอ่ะเป็นเป้น้ำหนักเบาด้วย
ค่ะ ค่ะเป็นเป้นะคะ น้ำหนักเบาค่ะแล้วก็ลูกค้าชอบที่ว่าด้านในใส่ของได้เยอะนะคะใส่ของได้เยอะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีความจุอ่าแล้วก็มีลูกด้วยโอ้โหรุ่นนี้ซิปสามอันเลยเหรอ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ซิปสามช่องเลยอ่ะ
แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของหน้าร้านที่ขายดี ตรงหน้าเคาน์เตอร์ใช่ค่ะ
best seller อ่า best seller เลยนะอันนี้ถ้าเกิดมานะครับเป็นเป้ได้แล้วถือก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออใช่ค่ะ
ถือได้เป็นเป้ได้
ค่ะ
ในตัวเลยนะ
ค่ะ
โอเคใบนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่น้อง
ก็ ตัวนี้เออราคาป้ายอยู่ที่
ราคา
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้เราไม่ขายค่ะเราขาย
แต่ไม่ขาย ขายเท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อยบาท
โอ้โหราคาไม่ซื้อไม่ได้แล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทรุ่น best seller แบบนี้นะ
ค่ะตัวนี้จะมีให้สองสี
สองสีเลยอ่ะมีสีอะไรบ้างครับ
มีสีดำแล้วก็สีเลือดหมูค่ะ
สีดำ ดำกับเลือดหมูอ่ะสองสีนี้ถ้าชอบนะครับมาเลยมีเยอะไหมใกล้หมดยัง
ค่ะ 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 ก็
มีจำนวนจำกัดอ่ามีจำนวนจำกัดนะผู้ชมนะครับตอนนี้นะมาแบรนด์ที่สามแล้วแบรนด์เฟนารี่อ่ะต่อไปผม
จำนวนจำกัดค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะแนะนำ
อ่ะมามาชมต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์
เอ่อ บีไซยูนะคะ
อ่าบีไซยู
ค่ะจะ
ทำไมต้องเป็นบีไซยูด้วยพี่น้อง
จะเป็นแบบแฟชั่นที่ว่าทันสมัยแล้วก็เน้นสีสัน
แฟชั่น อ่าโอ้โหเน้นสีสันด้วยแล้วถามว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติคือน้ำหนักเบาไหม
เบาค่ะเบา
อ่าน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยปอนด์เออไม่ใช่น้ำหนักมวยแล้วอันนั้นคนละอันกันอันนี้น้ำหนักเบามาก
<laughs> ค่ะตัวนี้นะคะ ใช่ค่ะเบาค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยนี่ลูกกระเป๋าเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้ใส่ได้จุนะคะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะใบ อ่าเล็กดีรสโตนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าไม่ใช่โกแก่นะโกแก่นั้นมันทุกเม็ดเอออันนี้ไม่ใช่อ่า
<laughs> ใช่ค่ะตัวนี้นะคะหิ้วได้สะพายได้ใส่ของได้จุนะคะ
ใบเล็กน่ารัก ขายดีไหมใบเนี้ย
ขายดีค่ะ
ขายดีนะโอ้สีสันสดใสเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีเป็นสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีม่วงให้นะคะ
เอาว่ามีสามสีทีนี้พี่น้องเดี๋ยวจะใกล้ปีใหม่แล้วว่าจะมองหาของขวัญปีใหม่อ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะ
ก็ตัวนี้
ทุกแบรนด์นี่น่าสนใจเอาเป็นว่าแบรนด์เนี่ยมีสี่แบรนด์แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่มีถ้าอยากซื้อของขวัญปีใหม่แนะนำเอาราคาเบาๆได้ไหม
ถ้าเบา
เออกล้วยไม่เอานะคนละอันกันเอามาดูราคาเบาๆที่เอาราคาแบบเบาๆแบบเป็นของขวัญปีใหม่ได้พี่น้องในแนะนำหน่อย
<laughs> ค่ะ เอ่อ ก็จะมีในส่วนของคาเรนตัวนี้นะคะ ของเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
อ่ะใบนี้ช่วยถือช่วยถือเป็นคนทำงานได้อ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้คือว่าหิ้วได้สะพายได้ได้
อ่ะ สวยแบบนี้ มีสายยาวในตัว
ใช่ค่ะมีสายสะพายด้านใน
ก็คือเป็นขอ อ่าสายสะพายเกี่ยวให้เนี่ยเขาจะมีตัวนี้อุ้ยตายเนี่ยมีไขว้ไปนะครับซ้ายขวา
ใช่ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ใช
อ่ะลองลอง่ทำให้ดูหน่อยดิเดี๋ยวให้พี่น้องทำดูอันนี้ตัวอย่างนะคะอันนี้ตัวอย่างดูได้นะครับ อ่าสะพายไขว้แบบนี้อุ้ยผ้านี้กันน้ำไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ กันน้ำกันฝนได้ค่ะแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ
โอ้โหผ้ากันน้ำด้วยนะ โอ้เยี่ยมเลย
เนี่ยค่ะ
สะพายได้ปรับสายสั้นยาวได้ด้วย
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ
อ่ะ แล้วราคาล่ะ
เออราคาก็พิเศษสุดไม่แพงค่ะ
แพงไหม เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้จะอยู่ที่เดี๋ยวนะคะ
อ่าขอเท่าไหร่ดี
ตัวนี้ราคาป้ายอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบวันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นเจ้าของได้แล้วเหรอ
ค่ะค่ะ
โอ้ถ้างี้มองมองหาของขวัญเนี้ยต้องมาที่นี่เลยนะ
ค่ะ
ราคาแบบเบาๆเลยแล้วถ้าเป็นใบเล็กๆอะขอดูใบนี้หน่อยได้ไหม
ใช่ ถ้าใบเล็กนี้นะคะก็
ใบเล็กนี่เบาไหมราคา
ตัวนี้เบาค่ะ ราคาพิเศษสุด
เบา พิเศษอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ปกตินี้สามร้อยห้าสิบนะคะ
ฮะ แล้วขาย
วันนี้เราขายสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ตายแล้วนะครับตอนนี้นะแล้วคนแพร่จะทนไหวเหรอเนี่ยนะครับชม Facebook แบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
Facebook Live แบบนี้เหลือสองร้อยบาทนะดูกระเป๋าแบบนี้ใส่โทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ใส่ได้ค่ะ
อ้าวลองดูหน่อยดิอ่ะลองโทรศัพท์ใส่ไปหน่อยดิอ่ะ
ค่ะ
ใส่ใส่โทรศัพท์นะอุตาย
ตัวนี้จะใส่ได้นะคะ
เออตอนนี้ใส่โทรศัพท์ไปแล้วนะโทรศัพท์ผมเองแหละเออนะอาจจะกิ๊บเก๋ยูเลก้าหน่อยๆเนี่ย
ค่ะ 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 แล้วก็ด้านในนะคะ ยังใส่ของได้อีกเยอะเลยค่ะ
โอ้โหน่าใช้มากๆน่าใช้ฝุดๆใส่เศษตังค์ได้ใส่แบงค์ได้ใส่โทรศัพท์มือถือได้
นะคะ ค่ะแยก ค่ะแยกช่องใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจและดูแลได้ไหม
ได้ค่ะ <laughs>
โอ้โหได้หมดเลย อะไรจะน่ารักขนาดนั้นโอเคเลยนะครับเพราะนั้นคุณลูกค้าไม่มีเวลากันเยอะต้องรีบมาเพราะฉะนั้นถามว่ารีบมาอย่างที่เวลานะครับก็คือเราต้องรีบมาแต่เช้านะเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มาที่เคาน์เตอร์อยู่ที่บริเวณ
ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้น ชั้นหนึ่งนะครับห้างมาร์คโฟร์พลาซ่าแบบนี้ถ้ามาอยากจะพบกับพี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี ซีใจดีแบบนี้แล้วบอกได้เลยทุกชิ้นนี่ราคาบอกได้เลยว่าลดแบบสุดๆสุดๆนะครับแล้วอยากจะมาใช้บริการและตอนนี้ใกล้เทศกาลของฝากของขวัญนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ สุดๆค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเอาเดี๋ยวให้พี่น้องฝากตัวเองไว้กับคุณลูกค้าผู้ชมทุกท่านเลยอยากจะเรียนเชิญลูกค้ากันมาเยอะแล้วฝากตัวเองไว้กับผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ ก็อยาก เรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ดูไลฟ์สดวันนี้นะคะ ก็ให้มาเลือกซื้อสินค้าของ Marwell ได้ที่ห้างมาร์คโปพลาซ่าจังหวัดแพร่นะคะ
อ่า
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียวนะครับผู้ชมเรามีถึงสี่แบรนด์นะครับก็คือ
ค่ะ
Marwell f e n a l y Karen แล้วก็
ค่ะเลน บีไซยูค่ะ
นั่นเลยนะครับถูกใจสี่แบรนด์ดังกับเคาน์เตอร์เล็กๆแบบนี้เล็กดีแต่ลดโตจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มาชมกันเยอะๆมาซื้อกันเยอะๆแล้วก็อย่าลืมฝากด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ ซื้อฝากกันเยอะๆ มองหาของฝากของขวัญของกำนันตลอดจนจะให้รางวัลกับตัวเอง ฝากเคาน์เตอร์นี้ไว้กับดวงใจคุณลูกค้าทุกท่านกับหัวใจคุณลูกค้าทุกท่านด้วย หวังว่าพี่น้องหลังจากที่ทำ Facebook Live จบไปแล้วจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับกับกิจกรรมดีๆนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเจอกันในโอกาสต่อไปคุณสมภพกลับมารายงานตัวเมื่อไหร่กิจกรรมดีๆ กิจกรรมเด็ดๆจะมาพร้อมกับกิจกรรมดีๆแบบนี้วันนี้นะครับ ผมเองคุณสมภพและก็พี่น้องขออนุญาตลาคุณลูกค้าไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในโอกาสต่อไป รอบนี้ขอบคุณพี่น้องและขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ